สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับหรือลาวรอบดึกนะครับออกสามทุ่มครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับทุกคืนทุกคืนนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากมากครับ กดถูกใจนะครับนิ้วชี้ขึ้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะจะได้มีกำลังใจ ซึ่งกันและกันนะครับประมาณนี้นะอ่ะเรามาชมกันเลยลาว วี ไอ พี สามทุ่มครึ่งมีอะไรบ้างวันนี้ อ่าสามทุ่มครึ่งลาว วี ไอ พี เด่นนะครับเด่นหนึ่งสองสามนะขอเลือกที่สองกับสามนะครับ สองกับสามนะ สองสามวินกับ สี่ห้า เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งนะครับ เอาสามออกก่อนนะครับ อ่า สามห้า สามเจ็ดสามแปดนะครับ สองห้า สองเจ็ด สองแปดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอ้ ไม่น่านะครับโอเคนะครับตรงกันนะอ่ะจดเอานะครับสองกับสาม วิ่งลูดนะครับส่วนชุดวินสี่ห้าเจ็ดแปดหนึ่งสองสามนะอ่า สามห้าห้าสามสามเจ็ดเจ็ดสามสามแปดแปดสามสองห้าห้าสองสองเจ็ดเจ็ดสองสองแปดแปดสองนะครับตามนี้เลยนะครับจดเอา แคปหน้าจอไปนะครับเดี๋ยวขอก๊อปไปก่อน ลาว วี ไอ พี สามทุ่มครึ่งนะครับรอบดึกนะ ลาว วี ไอ พี นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับ รอบดึกนะครับ โอเคนะครับตามนี้นะครับจดเอา จดทันอยู่เนาะ แคปหน้าจอเอาไว้ลาว วี ไอ พี นะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  อืม อืม ครับเกิดทันแล้วนะ โอเคนะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับโอเคครับ